ที่เทศบาลตำบลบางพระนะคะ ก็ได้มีการจัดโครงการอบรมแกนนำสุขภาพประจำครอบครัวค่ะ นายจงรักสุขประเสริฐ รองนายกเทศมนตรีตำบลบางพระ ได้เป็นประธานเปิดโครงการอบรมแกนนำสุขภาพประจำครอบครัว เพราะปัญหาของสุขภาพของประชาชนส่วนใหญ่ มีปัจจัยมาจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม กองสาธารณสุขเทศบาลตำบลบางพระ จึงได้มีแนวคิดที่จะหาแกนนำสุขภาพในแต่ละครอบครัวค่ะ ในการดูแลสุขภาพของตนเองและคนในครอบครัว ให้องค์ความรู้กับแกนนำสุขภาพประจำครอบครัวมีความเข้าใจ และทักษะในการดำเนินงานด้านสาธารณสุขได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โดยได้จัดให้มีการบรรยายเรื่องการปฐมพยาบาลทางใจผู้ประสบภัย ซึ่งปัญหาสุขภาพจิตเป็นปัญหาที่พบบ่อย มีผลกระทบต่อตนเอง ครอบครัวและสังคมค่ะ โดยได้รวมการปฐมพยาบาลทางใจ จึงเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้น แก่ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิต หรือภาวะวิกฤตค่ะ โดยการให้ความช่วยเหลือจนกระทั่งบุคคลนั้นได้รับการช่วยเหลือจากวิชาชีพ หรือจนภาวะวิกฤตนั้นดีขึ้น และการปฐมพยาบาลทางใจ โดยวิธีปฏิบัติ 3 ส คือ 1 สอดส่องมองหา 2 ใส่ใจรับฟัง และส่งต่อเชื่อมโยงค่ะ โดยมีนางสาวชลดาแสงจันทร์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการประจำศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลตำบลบางพระ มาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในครั้งนี้